ครับสวัสดีครับวันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ที่ดินทั้งหมด5ไร่นะครับ5ไร่ ใบโฉนดขุดแดงนะครับ ติดกับของส่งน้ำติดถนนดำนะครับ5ไร่หน้ากว้างประมาณ60เมตร ติดถนนดำนะครับ ยกแปลงนะครับบ้านพร้อมที่ดิน มีคลองน้ำแปลง 1.3 ล้านนะครับ1,300,000นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย เพื่อนบ้านล้อมรอบนะครับจากที่ดิน ไปเส้น33เพียงแค่800 เมตรโดยประมาณ หน้าแปลงที่ดินมีคลองส่งน้ำนะครับลักษณะแบบนี้ นี่เลยนะครับเนี่ย นี่คือที่ดินของเรานะครับตรงข้ามมี เพื่อนบ้าน นี่นะครับคลองส่งน้ำมาจากอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี5 ไร่ 1.3 ล้านนะครับ5 ไร่ 1.3 ล้านราคาพอมากโอน ที่สวยนะครับมีคลองส่งน้ำไล่ทั้งปีนะครับ บ้านหลังนี้ไม่ได้ให้นะครับเป็นร้านค้าของป้า
ร้านค้า
นี่เป็นร้านค้าเล็กๆนะครับเจ้าของไม่ได้ให้นะครับเนี่ย
เออดูดีดูสวยไหมสวย
อันนี้คือเพื่อนบ้านมีประปาอยู่ในแปลงที่ดินนะครับ กระจายให้หมู่บ้าน ลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ ที่ดินหน้ากว้างประมาณ60 เมตรนะครับใกล้เคียง บ้านพร้อมที่ดินคือล่างนี้เลย เนี่ย ล่างนี้เลยนะครับ ต้องมารีเวทในบ้านเล็กน้อยนะครับ ต้องมารีเวทบ้านเล็กน้อย ลักษณะแบบนี้เลยนะครับเนี่ย เราต้องมาตีฟ้า เอาเล็กน้อยนะครับลักษณะแบบนี้เลย มีแอร์นะครับแอร์ไม่ได้ให้นะครับก็มาคุยราคากันเอา ด้านข้างก็จะมีต้นคูณ นี่คือบ้านญาติของเขานะครับ เนี่ย บรรยากาศดีนะครับน้ำไล่ ผ่านน้าแปลง อยู่ในชุมชนนะครับอยู่ในชุมชน จาก ถนนหลักเส้น33เพียงแค่ ประมาณ800 เมตร นี่คือแปลงที่ดินของเรานะครับลักษณะแบบนี้5ไร่ บ้านต้องมารีเวทเอาเล็กน้อยนะครับลักษณะแบบนี้เลย ที่สวยนะครับที่สวย ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลง อยู่ในตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีจากเซ็นทรัลเวสเกตประมาณ120 กิโลนะครับลักษณะแบบนี้ ตรงโน้นคือบ้านเพื่อนเบิร์บ้านใหม่นะครับ ที่จะมาอยู่ด้วยกัน กำลังปลูกสร้าง น้ำไหลผ่านตลอดนะครับ เนี่ยมาจากเขื่อนด่านช้าง มีน้ำทั้งปีนะครับ ตอนนี้ถ้าอยู่หน้าแล้ง โอเคนะครับ